เทศบาลวัดลุ่ม มหาชัยชุมพล มุ่งเจตจำนง สร้างสรรค์สังคม
ท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลทุกท่าน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้มาพบกับ ผู้ปกครองในวันนี้หลังจากครั้งแรกนั้นที่ผมจำได้ก็คือประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนั้นสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั้น ก็ระบาดหนักโดยเฉพาะในประเทศไทยและจังหวัดระยอง เราก็มีความหวังว่าเราจะสามารถ เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ได้แต่ปรากฏว่านี่เราผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วที่เราเปิดภาคเรียนที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบเอ็ด วันที่นักเรียน ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านไม่สามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้ โรงเรียนมีความเข้าใจ เป็นอย่างยิ่งที่ผู้ปกครอง ต้องลำบากและต้องดูแลบุตรหลานด้วยตนเอง นะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมมาพบกับท่านผู้ปกครองในวันนี้ ก็เนื่องจากว่าเราได้มีการปิดภาคเรียน ที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งจะถึงในอีกสองวันข้างหน้านี้นะครับโดยโรงเรียนของเราจะเปิดเรียนภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง ผู้ปกครองทราบดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้สถานการณ์ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเฉพาะจังหวัดระยองและในเขตเทศบาลนครระยอง สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแต่ยังไม่ดีขึ้น ท่านจะได้เห็นได้จากสถิติในแต่ละวันของผู้ติดเชื้อในจังหวัดระยองจะมีจำนวน สองร้อย คนขึ้นไปเกือบทุกวัน นะครับ ดังนั้นทางเทศบาลนครระยองก็มีความห่วงใยในบุตรหลานของท่าน ก็จึงเปิดการเรียนการสอนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เหมือนเดิมเหมือนภาคเรียนที่หนึ่งจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ผมขอชี้แจงให้ผู้ปกครองทราบถึงการประเมินผลพัฒนาการนักเรียน ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะครับ เราได้มีการเก็บคะแนน ตั้งแต่การทำใบงาน การทำงานรวมถึงการประเมินผล ซึ่งการประเมินผลก็มีสองรูปแบบก็คือการประเมินผลแบบออนไลน์ และการประเมินผลแบบ on hand คือมารับแบบทดสอบจากคุณครูประจำชั้นที่โรงเรียน ซึ่งผลการประเมินพัฒนาการของนักเรียนทั้งหกชั้น ก็สามารถแบ่งได้ออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันคือคะแนนกลุ่มดีมาก ดี พอใช้ และค่อนข้างน้อย ซึ่งในกลุ่มค่อนข้างน้อยหรือพอใช้นั้น โรงเรียนก็ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองได้กวดขันนักเรียนในกลุ่มเหล่านี้ ด้วยให้มากขึ้น ส่วนในกลุ่มดีมากหรือในระดับดีก็ขอให้ กวดขันเพิ่มเติมเพื่อให้ผลการเรียนดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งนี้โรงเรียนมีความเข้าใจว่านักเรียนในกลุ่มที่พอใช้หรือคะแนนน้อย ค่อนข้างดีนั้น ทั้งนี้ก็เกิดจากการที่ผู้ปกครองบางท่านต้องทำงานนอกบ้าน แล้วลูกหรือบุตรหลานของท่านเรียนอยู่ที่บ้านคนเดียว ไม่มีคนกำกับดูแลคอยช่วยเหลือ หรือ บางครอบครัวต้องอยู่กับญาติผู้ใหญ่ ซึ่งญาติผู้ใหญ่ก็มีอายุมากแล้วไม่ไม่สามารถจะช่วยเหลือหรือสอนนักเรียนในกลุ่มเหล่านี้ได้ ทั้งนี้ก็ขอให้ท่านช่วยกวดขัน แล้วก็กลับมาบ้านก็ช่วยสอดส่อง แล้วก็ดูแล ให้นักเรียนทำการบ้านทุกครั้ง หรือทำใบงานทุกครั้ง เพื่อที่คะแนนจากภาคเรียนที่หนึ่งนี้ เราจะไปนำไปรวมกับภาคเรียนที่สอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และมารวมกันปลายปีในช่วงเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคะแนนรวมทั้งหมด ก่อนที่จะมีการประเมินผลปลายปีเพื่อเลื่อนระดับชั้นไปเรียนในชั้นที่สูงขึ้นต่อไปครับ ทางโรงเรียนมีข้อเสนอแนะให้กับนักเรียนในช่วงที่นักเรียนเรียนออนไลน์ให้กับผู้ปกครอง ดังนี้คืออยากให้ผู้ปกครองปรับหรือพูดคุยกับนักเรียนนะครับในเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ให้ นักเรียนเนี่ยมีสมาธิอยู่กับการเรียนตลอดเวลานะครับ แต่โดยที่ไม่ใช้วิธีการกดดันให้กับนักเรียน ให้เขาเรียนอย่างสบายสบาย แต่ว่าเราคอยดูแลอยู่ห่างๆ แล้วก็คอยกวดขันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ประสานกับคุณครูประจำชั้นในกรณีที่บุตรหลานไม่เข้าใจหรือผู้ปกครองมีข้อสงสัย เช่นในเรื่องของตารางเรียน ในเรื่องของการบ้าน ในเรื่องของใบงาน นะครับ และอยากให้ผู้ปกครองนั้น จัดตารางเรียนหรือจัดตารางกิจวัตรประจำวันให้กับนักเรียน ว่าวันนี้เรียนวิชาอะไร เวลานี้เรียนวิชาอะไรบ้าง เพื่อส่งเสริมความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนะครับ และที่สำคัญ เลยนั้นก็คือในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อม ภายในบ้าน ให้ส่งเสริมการเรียนแบบออนไลน์ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ถึงเวลาเรียนแล้วเด็กก็อยากเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ปกครองมีเวลาว่าง หรือ มีโอกาสกำกับดูแลบุตรหลานขณะที่เขาเรียนด้วยก็จะเป็นการดีมากนะครับ ซึ่งข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะต่างๆเหล่านี้ จากการสังเกตมานักเรียนที่อยู่ในกลุ่มคะแนน ดีดีมาก ก็จะมี รูปแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ โรงเรียนก็เลยนำข้อเสนอแนะนี้มาพูดคุยกับผู้ปกครอง สุดท้ายนี้ก็ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านผู้ปกครองนับถือจงดลบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ และขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งตัวท่าน บุตรหลานของท่านและญาติพี่น้องของท่านทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอจบ การพบกับผู้ปกครองแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ